สวัสดีครับ วันนี้บ่าวแก้วก็จะมาทำเมนูนะครับผมน้ำพริกอ่องใส่หมูบดนะครับผม เครื่องเคียงก็จะมีพริกแห้งแช่น้ำนะครับผม มีหัวหอมกระเทียม ผักชี อันนี้รากผักชีเราจะเอาไว้ตำนะครับผมตำกับพริกแห้งนะครับผมมีมะเขือเทศ หมูบด ไปครับผมไปลงมือทำกันเลย อันดับแรกเราก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็โขลกพริกครับ พอพริกละเอียดได้ที่เราก็ใส่หอม แดงกระเทียมรากผักชีลงไปเลยนะครับผม พอตำเครื่องได้ที่เข้ากันได้ที่ครับผมเราก็ใส่กะปิลงไปครึ่งช้อนนะครับผม ตำคลุกเข้ากันได้ดีแล้วครับผมไป เราไปลงมือผัดกันเลยครับผม ใส่น้ำมันกลางๆกำลังพอดีนะครับผมรอให้กระทะเดือดแล้วค่อยใส่พริกลงไปนะครับผม พอกระทะเดือดน้ำมันเดือดแล้วก็ผัดเครื่องแกงเครื่องเคียง พริกหอมกระเทียมให้สุกเลยนะครับผม เราก็จะมาต่อด้วยหมูบดนะครับ เราผัด <coughs> เครื่อง เครื่องเคียงสุกแล้วหอมได้ที่เราก็ใส่หมูบดลงไปเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็ผัดให้เข้ากันนะครับผมผัดจนกว่าหมูบดจะสุกนะครับ พอเราผัดหมูสุกได้ที่เราก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะครับเมนูง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับ พอเราผัดคลุกเข้ากันได้ดีเราก็เติมน้ำสุกลงไปนะครับผมช่วงนี้เราก็ต้องเติมน้ำเยอะสักหน่อยนะครับผม เพื่อให้มะเขือเทศออกความเปรี้ยวออกมานะครับ รอจนกว่าน้ำจะเดือดค่อยปรุงรสนะครับ พอเดือดได้ที่ เราก็มาปรุงรส ด้วยน้ำมะขามเปียกสักหน่อยนะครับผม เพื่อชูความเปรี้ยวขึ้นมาหน่อยนะครับ ความเปรี้ยวเราได้ที่เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับผมชูความหวานขึ้นมานะครับต่อด้วยน้ำตาลทรายนะครับผมใส่ลงไปเลยนะครับผม ใครชอบหวานมากก็ใส่เยอะหน่อยครับผมผมชอบรสชาติพอปาน ปานกลางนะครับผม ต่อด้วยรสดีสองช้อนนะครับผม ต่อด้วยชูรสนะครับผมช้อนครึ่งนะครับผมของไอติมนะครับผมช้อนไอติมนะครับผมไม่ใช่ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะครับผมพอเราใส่กะปิแล้วมันจะเค็มแล้วนะครับผม ขาดไม่ได้นะครับผมซีอิ๊วขาวสักหน่อยนะครับ ผัดคนกันให้เข้ากันนะครับผม เราค่อยมาชิมอีกสักทีครับผมว่ารสชาติจะเป็นยังไง ชิมรสได้ที่ รสชาติสุดยอดว้าวว้าวว้าวสำเร็จแล้วครับผมโรยหน้าผักชีครับ โรยผักชีลงไปเลยนะครับปิดท้ายรายการครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมน้ำพริกอ่องสูตรบ่าวแก้วว้าวว้าวว้าวชิมกันสักหน่อยครับ สวัสดีครับอย่าลืมไปใส่บาตรทำบุญร่วมชาติกันนะครับผมวันนี้วันพระครับผม เรามาชิมกันสักหน่อยครับ อืม อืม สุดยอด